โอ้ยโบสถ์เงินกลางน้ำ แค่เห็นข้างนอกก็เนาะอลัง โบสถ์แก้วกลางน้ำเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเบิ่งความงดงาม ข้างในงามอีหลี พูดนะ โอ้สดสวยเลยอลังการ เข้ามาข้างในโบสถ์ งาม โบสถ์แก้วอะเนาะก็เลยเป็นโอ้ข้างบนหลังคา ประดับงดงามเป็นแก้ว อลังการอยู่ ทำบุญเหรอเพื่อน หยอดตู้ กว้างใหญ่แล้วก็เย็น โอ้ สวยงามบ่แพ้หม้องอื่นเลย บริเวณรอบๆก็สิมีทางย่างไปอีกทางพู้นเดะ โอ้โฮ วัดวีระโชติมื้อนี้มันเป็นวันธรรมดานะบ่แม่นวันนักขัตฤกษ์หรือว่าเสาร์อาทิตย์ คนสิบางตาอยู่จักหน่อย แต่ว่าสวยงามนั่น เป็นโบสถ์แก้วกลางน้ำ นี่ก็เข้ามาภายในโบสถ์เนาะ โบสถ์แก้ว มาไหว้พระประธาน พาหมู่มาไหว้พระประธาน เงียบ เพราะว่าคนน้อย ความงดงามของโบสถ์แก้วกลางน้ำวัดวีระโชติ สวยงามเนาะ เบิ่งเนี่ย เห็นแล้วก็จิตใจเบิกบานดี <laughs> สงสัยกันว่าของใหญ่ๆอยู่อั่นทางขึ้นนี่คือหยัง อ๋อ หยอดเงินล่ะเพื่อน ทำบุญ โอเค โอ้เย็นสบายดี อันนี้ฝั่งนี้ร้านกาแฟสด มีให้เลือกเด้ นี่มาอีกฝั่งหนึ่ง เป็นกาแฟโบราณ ผู้ใดมักอันใดก็ตามใจ